มาถึงแล้วครับที่วัด
วัดที่เราเอาขนหินมา2 วันนะครับผมเมื่อวานนี้กับวันก่อนนี้ครับ มาที่วัดนี้แหละหลายๆคนถามนะครับ
ที่
ก็เป็นที่ที่เรามาทำกับเสียนินช่วงฝนเมื่อกี้เนี่ยครับ
น้ำหลาก น้ำบนถนนหนทาง
มาวันนี้เบิ้งรูปพี่น้อง เนรมิตเกิดขึ้นใหม่ครับทั้งทางทั้งต้นไม้เนรมิตปลูกเลยครับ สถานที่ปฏิบัติธรรมสุขใจ
นี่ค่ะ
อ๋อรถเข้าออก
ที่ทุกคนถามว่าเอาหินไปทำอะไรค่ะ สิอยู่ในนี่แหละค่ะ
เป็นดีไซน์
โอ้กุฏิ
เป็นหมองที่เรียกว่า
ไปนู่นเลยหาเสียนินเลย
ปฏิบัติธรรมครับ
นี่มีศาลา ศาลาอะไรคุณบวชเรียนมาคุณตอบมาสิ
ลงชั้นไปสันแล้ว
เหรอ
คุณเอาหินมาว่างเลี่ยงน้ำขางซาตัวนี้
บอกค่ะคุณนี่แหละค่ะหินที่เอามา
จอดเลย
เดี๋ยวลงไปดู
จอดแยมนี้ได้ป่ะรถต้นไม้กับเขามาตลอด
นิมิตให้
เนรมิต
เนรมิตบอก <laughs> นิมิต
นิมิตนิมิตมันคือฝัน
นิมิตคือฝันใช่ไหมก็เหมือนฝันไปไงมาตอนนั้นยังไม่มีเลยนะกกไม้เนี่ยนะมีแต่หญ้านะ
เนรมิตคือเสก
<laughs> อันนี้
แปลว่าเสก
เนรมิตค่ะ
เนรมิตแปลว่าเสกคล้ายกับเสก
ก็คล้ายๆกัน
นิมิตคือฝันความหมายคนละอย่างกัน
เดี๋ยวลงพาไปดู
ไป
ภายนอกเนาะ
ลงภาพไปเบิ้งมาเนี่ย
สวัสดีค่ะ <laughs> มาบัดนี้คือเต็มไปหมดแล้ว
พระอาจารย์บอกว่าเอามาอย่างนี้ครับ
ทำยังไงทำให้ดูก่อน
นี่
เออ
นี่
โอ้คือเสียได้บวชอีกอยู่
ประโยชน์คืออะไรจะเอามาอย่างนี้
เดี๋ยวเห็นหลวงพ่อเพิ่นอยู่นี่บ่ครับ
ค่ะ
เรากราบหลวงพ่อบ่
เราไปกราบเพิ่นก่อนก็ได้
กราบหลวงพ่อบ่ เดี๋ยวไป
กราบหลวงพ่อก่อนครับ
ใจ
โอ้
แก้
เอาแกง
เอาเสียอยู่หน้างานเนาะผมบ่ฮู้เด้ ผมบ่ฮู้เด้
เมื่อวานบ่ได้พักจนว่าฮอดทุ่มหนึ่งเนาะ
เออ ครับ
สั่นโดดๆเด็ดๆไปแล้วคน
ครับ
<laughs>
ครับ คุยกับเพิ่นแล้ว
บ่ได้พักจักเทื่อเลยเมื่อวานนี้
เออบ่เป็นหยังหรอกครับ ที่ครับครับ
นั่นเหมือนกับบ่ได้พักเนาะ
เออที่แรกผมก็ว่ามัน
ว่าแม่นสิพอเข้ามาเรื่อยๆ
ไปยกไฟเราก็ได้ถ่าเพราะอัน
จ้ะ
ได้พัก
บ่ได้พักเลย <laughs> บ่ได้จอดเลย
เพิ่นเลยอะไรหกขั้นบ่
ฮะ
หกขั้นบ่เพิ่นเลย
เจ็ดขั้นกับของเฮา
เกตคันกับของเจ้าของ
โอ้เจ็ดขั้น
มูนนั่นคือผู้ละสามเนาะ
เทิงมืดบัดนี้อั่นรถคันแดงขึ้นมายืนได้อยู่
ขั้นกับของสาม มูมารอบเก่าได้สาม
ผม มันนี่นั้นเราซอยไปมันเราไปไหนไปบ่ฮู้
เดี๋ยว
ไอ้ขั้นมันวิกเตอร์นะครับ
คันที่ไปถอยตำเพิ่นน่ะ
ผมถอยขึ้นโน่นมา เล่าผมบ่ทันใจหมองยืนผมบ่ทันได้บอกมาอยู่ เล่าออกมา
แล้วเปล่าออกไปดิ
แลนมาแต่เหิงผู้นี่มาจอดไว้ข้างหลังผมเนาะ
ถ้ามันมืดบ่ครับหรอบ่
มันมืดแล้วมืดแล้ว
ทุ่มหนึ่งพุ่นแหล้ว <laughs> สิเทิงรถแมคโครกับของก็ยืนอยู่ต่ำกว่ารถเทรลเลอร์มันทางลงโน่นพอดี
ผมนึงแบบนี้
ครับ เห็นแต่ความขี้เพิ่นบ่ครับ
ผมบ่รู้จักเลย
บ่รู้จักเห็นเขาไปหลายคนอยู่เดะล่ะ
เขาจะไปเรื่องงานบ่
คนบ้านชอบอยู่ที่นี่เท่าไหร่ผมว่าเป็นไรเนี่ย
กุฏิค่ะ
ครับ
ฮะ
คือต่างเก่าหลายแท้
กุฏิหม้องหั้นน่ะ
คือที่หลังนึงอยู่นี่ไปเฉย
ย้ายแล้ว
ผมใหญ่แล้ว
ขึ้นเนี่ยง่ายทั้ง6 โมงแรงว่า
ที่หลังอยู่นี่ใหญ่
เราบอกเก้น20จัดยกไปแล้วก็เส้นเลือด
อันนี้สา
ถอยไป งานครับ
เก่าอยู่นี่เอามันกินพื้นที่มาฮอดที่อันนี้ผมใส่อันบ่
ไปใน เปียงใส่
อ๋อ
อ๋อโอ้พี่น้อง
มือยาวมือยาวมาก
เฮ็ด
นะครับ
น้ำบักหลายเดะเนาะสานั่นเนาะตอนมาเนาะ
เมื่อกี้มันเขียวเนี่ยเพิ่นปล่อยน้ำนี่ลงไปมันเป็นหยังคือดำมันเนี่ย สงสัย น้ำในกล่องมันบ่ทันได้แห้ง ไฟครับไฟ ไฟ แต่ว่าก็ยังบ่ ใส่ได้
ตรงที่สร้างกุฏินั่นค่ะเป็นสระน้ำเก่านะคะตอนนั้นน่ะตอนที่มาทำ
ว่ามันสิปั่นมาอยู่แต่มันไหลมันเนี่ยเรื่อง
เพิ่นเอาดินมาถม
ดินอันนี้นั่น
เครื่องจักรก็ทำงานไปเรื่อยๆค่ะ ห้องน้ำแหละ นั่นโรงเรือน โรงเรือนผัก โรงเรือน ต้นกล้าค่ะ ต้นกล้า ต้นข่า ต้นมะพร้าว เฮ็ดใหม่หมดเลยเด้ นี่ก็เป็นคลอง ที่เอาแมคโครเดินข้ามตอนนั้น มารอบนี้ <laughs> เปลี่ยนไปเยอะ
นี่เป็นกุฏิครับ ที่สร้างขึ้นใหม่ กุฏิเล็กๆ ครับ สำหรับผู้ปฏิบัติธรรม
พุ้น ใช้หนี้หมดแล้วบ่ อยากมาปฏิบัติธรรมบ่
มีเบิดยามใดบุญล่ะ
ฮะ
ใช้หนี้ใช้สินเบิดก่อน
ใช้หนี้หมดแล้วก็บ่คิดอยากมาปฏิบัติธรรมบ่ ทางนี้ก็กุฏิเหมือนกันค่ะ สร้างเรื่อยๆ ค่ะนี่ มีกุฏิแล้วก็มีห้องน้ำด้วย ปูนเสียบลงกลางล็อกมันเลยแม่นบ่นี่ หัวแบบนี้เลยนะ นี่ ปูน โอเค ยกต้นไม้ค่ะ
เขากันบอก
จ้า
สถานที่ฝึกฝนอบรมจิตครับ ก็ต้องทำให้มันดูธรรมชาติธรรมชาตินะครับ คือสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่โยมเขาถวายมานะครับ ถวายหลวงพ่อมานะครับ ทีนี้เมื่อถวายมาแล้วเนี่ยครับ มันไม่มีอะไรเลย มันเป็นที่โล่งๆ นะ ต้นไม้ก็ไม่มีนะครับ ต้นไม้ก็มี อันนี้ต้นไม้ที่อยู่ในพื้นที่มีแค่นี้ครับ ต้นจามจุรีนะครับ ไม่มีอะไรก็เลยมาขุดสระนะครับ ขุดสระแล้วก็ทำเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ สถานที่ตอนนี้ก็ ใช้เวลาแค่ 4 เดือนนะครับผมประมาณนี้ครับ4 เดือน4 เดือน4 เดือนนะครับที่พวกผมมาทำ มาบุกเบิกที่นี่นะครับกับเซียนนินนะครับขุดร่อง ครับ ขุดเป็น ห้วยนะครับเป็นห้วยจำลองนะครับ ก็กลายเป็น สภาพนี้ครับ มาดูตอนนี้ ฮะ <laughs> เปลี่ยนหลายแล้วเนาะ เฮ็ดแล้วก็งามเป็นตาเบิ่งเนาะ
ที่แรกมันมา5 ปีนั่นนี่เคยฉีดนะ
ฮะ
อีก5 ปียังเปลี่ยนสร้างวันนี้ครับ
กฐินว่าหันมาเท่าใดล่ะกฐินว่าหัน
โอ้ย3 ล้านกว่าบาท แล้วห่อนน้ำเนื้อห่อน
ฮะ
ห่อน
ต้นไม้พันใหญ่เนาะ ต้นไม้คันมัน ติดได้ผลดีเบิดอยู่นี่โอ้ย เขียวเอหน้าหมองได้สีเหลี่ยม ครับเมื่อกี้ก็พาไปแวะดูนะครับ ที่ วัด สุขใจปฏิบัติธรรมครับปฏิบัติธรรมสุขใจครับ ที่เราเอาหินมาลงครับ เดี๋ยวนี้ ไปหาสารวัตรต่อครับ ไม่ได้ไป3 มื้อ 2 มื้อแล้วครับ3 มื้อแล้วนะครับ โอเคครับผมขอบคุณที่รับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ